ทำยังไงอ่ะ หันหน้าอีกทางนึง หันหน้าอีกทางนึง กลับไปด้านนู้นนู้นนู้น โอ้ย หันหน้ามาทางนี้ดิ หันหลังให้ฝาน่ะ หันหลังให้ฝาน่ะ ฝาบ้านน่ะ นู่นไง หันหลังให้ประตูบ้านน่ะ เออ โอ้ย โอ้ย หันหลังให้ประตูบ้าน
ทุกครั้งเลยเหรอ
เออ สมองเนี่ย footwork มานี่ footwork มาถึงนี่ การ์ดมวยมา เอาใหม่ เอาใหม่ เออ ดีมาก ดีมาก
ไง
แล้วก็เดินหน้าไป เดินหน้า ขากว้างดิ ไม่เอา ไม่เอา เออ ต่อมา
หมดกี่รอบ
5 รอบ ทำแบบนี้5 รอบ เออ ให้ขากว้างลูก ให้ขากว้าง หันหน้าไป ขากว้าง เออ นั่นแหละ
3 รอบแล้ว
ขากว้าง ขากว้าง เปิดส้นเท้า มา 4 รอบ มา ขากว้างดี เอา ไป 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 ทำมา
ยัง
ต่อไปกลับไปด้านนู้น
กลับไปด้านนู้นแล้วก็มาถึงนี่ก็จบ
กลับไปด้านนู้น แล้วก็ถอยหลังมานี่ เอา ไป ทำตรงนั้นนะกลับไป เออ รอบ6เออ รอบ6ไป
แล้วก็
ถอยหลังมา เออ ถอยหลังมา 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 ให้ขากว้าง ให้ขากว้าง เอา แล้วก็สไลด์ข้างไป
สไลด์ข้างไป
ไม่ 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 สไลด์ข้าง การ์ดมวยไปอ่ะ น้ำไม่ ยังไม่ถูกต้อง เออ นั่นแหละ ไป สลับขาไป1 รอบ นี่รอบที่2 มา ถูก กลับหลังมา ขากว้าง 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 ตามองตรงดิ เอ้ย ไป อย่ากระโดด อย่ากระโดด สืบเท้า เอาใหม่ เอาใหม่ หันข้าง หันข้าง ไปด้านข้าง ไม่เอาใหม่ เอาใหม่ กลับมา กลับมา ไปด้านข้าง เออ เออ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง ยกเข่าสูงๆ ยกเข่าสูงๆ มา มา เออ ขากว้าง ขากว้าง ตามองตรง ตามองตรง ขากว้าง ขากว้างออกมา เอาไป สไลด์ไป ไปเหมือนเดิมนั่นแหละ รอบที่ 3 แล้ว ยกเข่าสูงๆ ไม่เอา เออ มา ยืนขากว้างๆ ขากว้างๆ มา ถอย อย่ากระโดด สืบเท้ามา สืบเท้ามาเร็วๆ เปิดส้นเท้า ขาอย่าแบะลูก ขาอย่าแบะ ขาอย่าแบะ เออ การ์ดสูง การ์ดสูง เอาไป เคลื่อนที่ไปด้านข้าง ไปเหมือนเดิม ไป อย่ากระโดด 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 ไม่กระโดด ปลายเท้าชี้มาด้านนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ มาใหม่ ยืนดีๆ ลูก เออ ปลายเท้าชี้มาด้านนี้ เออ สวยงาม ไป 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 ดีมาก ชี้มาด้านนี้ ให้ชี้มาด้านนี้อยู่ตลอด ให้ชี้ ให้ปลายเท้าชี้มาด้านนี้ เออ เคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไป ไป สลับขา ฟุตเวิร์ก ขากว้าง สืบเท้ามา สืบเท้ามา ขาหน้าดันขาหลังมา เออ ไป ไปด้านข้างทีนี้
รอบที่เท่าไหร่ละ
รอบที่ 4 แล้ว <coughs> ไป ไป ดีมาก ปลายเท้าชี้มาด้านนี้ ขากว้าง ขากว้าง ดันตัวเองมา ดันตัวเองมา เปิดส้นเท้า ปลายเท้าอย่าแบะ ปลายเท้าอย่าแบะ เออ ไป ไปด้านข้างเหมือนเดิม รอบที่ 5 ไง ไปถึงนู่นดิ
ไปถึงสลับเท้า
ไป ก็เสร็จแล้ว ทำไมต้องถามเนี่ย เพิ่มอีกสัก 10 รอบเลยเถอะ ปลายเท้าชี้มาด้านนี้ โอเค แน่แน่ดูไหมน่ะ ดูกรวยไหมน่ะ ให้เคลื่อนที่อ้อมออกไป สอนแล้วไม่จำอีกสอนไม่จำอีก ต่อยแรงๆมีลีลาหน่อยดิ มีความโหดหน่อยดิ มีแต่ความกระจงกระเจงเวลาเล่นเกมแล้วโคตรโหดเลย ต่อยแรงๆ เคลื่อนที่มาทางนี้มาทางนี้บ้างมาทางนี้บ้าง มืออย่าตกจำไว้มืออย่าตกมืออย่าตก ปั๊บเคลื่อนที่ออกไปเคลื่อนที่ออกไป ไป จัดระยะต่อยให้ดีจัดระยะต่อยให้ดีเอาไหมเอาแขนให้ตึงๆเอาให้แขนตึงๆถ้าไม่ได้สเต็ปออกมาสเต็ปออกมาให้มันได้ ดูต่อยหนึ่งผ่าน นั่นแหละดีมาก โคตรดุดันเลยเว้ย มือจะตก นั่นแหละ ให้จัดระยะให้ได้จัดระยะให้ได้กระสอบ มันเด้งมาก็ถอยออกสเต็ปออก โหดโหดหน่อยโหดโหดหน่อย แยบไป one two one two บิดอัปเปอร์คัตให้เป็นอัปเปอร์คัตให้เป็นอัปเปอร์คัตยังไง มือป้องกันคางด้วย สองผ่านแล้วสองผ่านแล้ว เริ่มมองเวลาแล้วนักมวย กระสอบนี่คุณพ่อเย็บเองนะครับ ฝีมือคุณพ่อเองครับ เย็บมือด้วย หนังแท้นะครับ ไป โอเคมา เคลื่อนที่เคลื่อนที่มืออย่าตกหูฟังอย่างเดียวหูฟังอย่างเดียว มือ สเต็ปออกมานี่ต่อยอะไร พร่ำเพรื่ออย่างเดียวเลย จัดระยะต่อยจัดระยะต่อย ดีมาก โอ้ออกเป็นชุดเลยเว้ย <laughs> เออ เออ ปัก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  เออ มือจะตก1 นาที ทำไมเวลามันเร็วจังเลย อยากให้1 นาทีเป็น1 ชั่วโมงจังเลย <laughs> อย่าพูด ห้ามพูด มือ สเต็ปออก ต่อยอะไร สเต็ปออกไป ชุดเดียวแล้วสเต็ปออกไป ปักก็ปักแล้วออกไป มือ เดี๋ยวฟาดขาเลย ไม่สเต็ปออกอะ ดูไม้นะครับ ท่านผู้ชม ไป ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด มือ มือ มือตกอีกแล้ว เดี๋ยวฟาดเลยนะ แยบไว้ดิ มันแกว่งมาแยบไว้ กระแทกไว้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มือ เห็นในเกมไหมเนี่ย ที่มันชี้เนี่ย เป็นตะขอชี้เนี่ย มือตกอีกแล้ว มือตกอีกแล้ว บอกว่ามืออย่าตก การ์ดอย่าตก 2 นาที มือตกอีกแล้ว พัก สลับเท้า10 ครั้ง ทำโทษ กี่ครั้งแล้ว
หนึ่ง ยังนับเวลาเลย
2 3 4 5สลับเท้า สลับเท้า แน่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  สลับเท้า สลับเท้า เออ 6 7 8 9 10พัก สเต็ปเท้าออกมา สเต็ปเท้าออกมา มืออย่าตกนะ มืออย่าตกนะ มือตกอีกแล้ว เฮ้ย สเต็ปออกมา สลับขาโชว์หน่อยดิสลับขาโชว์หน่อยดิ เอาต่อย ปุ้งปุ้งปุ้ง สเต็ปออกมา สลับขาโชว์หน่อยดิสลับขาโชว์หน่อยดิ เอาต่อย ปุ้ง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  มือจะตกมือจะตก ทักษะ ยืนดีๆ ถอยออกมา เอาเร็ว step back เร็วๆ step back เร็วๆต่อยเสร็จ ป้องกันตัวดีๆ <coughs> step back ถอยเร็วๆลูก หนึ่งผ่าน step back เร็วระหว่างที่ footwork เนี่ยสูดลมหายใจเข้า step back สูดลมหายใจเข้านั่นแหละนั่นแหละผ่อนลมหายใจเข้าออก ระหว่างที่ footwork สูดลมหายใจเข้าปอดจะเยอะ อ้าวต่อยอย่าแสดงอาการ เก็บอาการ มืออย่าตกมือตกอีกแล้ว Step back สูดลมหายใจเข้า เอามือปิด จมูกไว้อย่าให้เขาเห็นจมูกบานของเรา step back ออกมา step back ออกมา ต่อย2 นาที เฮ้ย ทำไมทำหน้าหน่อมแนมจังเลยทำหน้าโหดๆเหมือนในเกมหน่อยเร็ว นั่นแหละนั่นแหละ เหลือนาทีเดียวแล้วดีมากดีมาก action เยอะๆ action เยอะๆรู้จักไหม เอาเดี๋ยว เอา ต่อยแรงๆ work มาต่อยปุ้งปุ้ง โอ้ย บุ้งบุ้งปุ้งมืออย่าตกมืออย่าตกหมัดหนึ่งต่อยหมัดหนึ่งอย่าตก ย่อเข่าหน้าด้วยเวลาต่อยน่ะ ตัวอย่าถลำมาข้างหน้า นิดเดียวนิดเดียว10 วินาที10 วินาทีอย่าแสดงอาการ อย่าแสดงอาการมืออย่าตกมืออย่าตก เฮ้ยอะไรวะ พักโอ้โหเป็นไงบ้าง พัก3 นาทีนะ ใช่ไหม ยืนก่อนยืนก่อน สูดลมหายใจเข้าเยอะๆสูดเข้า เร็ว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 
เดี๋ยวขอกินน้ำนะ
อย่าพึ่งให้หายเหนื่อยก่อน มานี่มานี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ เออสูดลมหายใจเขาเยอะๆ เออ เออ โอเค